สวัสดีครับสวัสดีครับเสียนนท์หากมาฮอดครับวนหาหมองจอดรถอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ คนสวย มี สีนี้ยังเหลือว่าไม่ไหนสวัสดีครับ เว
จะดีใจเยอะมา
หาเสือใส่
เจอที่บ้าน
ตัวน้อยตัวนิดเดียวเอง
ตามมาบอกแล้ว
เบอร์ยังนี่เบอร์ยังเบอร์ยัง
เราหายความ
ปาด 2XL อ่อนซ้อนได้บาทนี้
ก็ไม่ลำบากไง
ใส่บ่ได้อ่ะ
แล้วบอกอยู่นี่ใกล้ๆโทรหาโจแล้ว โจที่บ้านฮักกับ
น้อยก็น้อยโพดบาทนี้
โจบอกเดี๋ยวพ่ออยู่ไหนเนี่ยบอกมาแล้ว
เบอร์ L เรือว่าสาว
XL สิ
เออเอามาตัวนึง
ใส่ได้บ่
ขอลายเส้นนะจ้า มาแล้วครับ เมื่อนี้เลิกงานแล้วมาเลย ให้มาหน่อยตัวหนึ่งสีม่วง เรียบร้อยเรียบร้อยลายเส้นให้ละจ้า เดี๋ยวจักหน่อยไปหาเปลี่ยนเสื้อครับ ครับผมมาแล้วนะครับ พี่หมอนก็อยู่นี่นะครับบรรยากาศ บรรยากาศบรรยากาศ เอาละครับเสือก็เรือแต่ไส้ ใหญ่แล้วครับไส้ L เรือโบกิโตนะครับพี่น้องผู้ใดมาทันก็มาทันเด้อสวัสดีครับ อัตตุลูนะครับมาประจำการนะครับไลฟ์สดให้พี่มอพ่อแม่ทางบ้านได้รับส้มนะครับ <laughs> บรรยากาศ
เจอกันอีกแล้วสวัสดี
สวัสดีครับ เป็นไงพ่อ
วันนี้มาเล่นใกล้บ้านผม
อ๋อ
อยู่114
ครับ
วันนั้นผมก็ไปที่งานกฐินผมก็ไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็ไปก็เห็นนาย
เป็นวันใหม่ผมไม่ได้ไป
เนี่ยไปวันกฐินเนี่ยเราไปเปล่า
ไปครับไป สนุกครับสนุก
แล้วนี่ไปแม่ไปจัดที่นู่นไปไหมเนี่ย
วันไหน
วันเกิดลูกสาว
วันเกิดลูกสาวที่พี่ ดูก่อน
เราก็รู้มันไกลนะ
ก็
ไกลไหม
อยู่ที่ใจเลยนะแต่ว่าอยู่ที่ความพร้อมด้วย
อยู่ที่ใจแต่ไม่ เราไปเพราะครับ
ครับผม
ไปกับพวกบ้านใหญ่อะ
อ๋อครับผม เดี๋ยวถึงวันใกล้ถึงวันตอนนี้
ไม่ถึงวัน
ยังฟันธงไม่ได้
เพราะเรามีธุรกิจเยอะ
<laughs> ครับผม นี่นะครับบรรยากาศ FC กันมาถ่ายรูปแล้ว เรามาช้าไป หน่อยนึงครับวนหาหมองจอดรถอยู่ เสื้อก็ ไหลลุดๆครับเสื้อไหลลุดๆ เบิดมือนี่ละเสื้อเบิดมือนี่ละ
หมดแล้วนะ กดแรงงาน
นี่ครับเหลือบอเท่าใดแล้วเสือเบิดแท้ๆมือนี่เบิดแท้ๆ
เมิร์ด
เมิร์ด
ผู้ใดบ่มามื้อนี้บ่ได้
ต้องเมิร์ด
สั่งได้
แก้วแก้วกับเบิดมือนี่ละแก้วเบิดมือนี่ นะครับ
ไปไหนจ๊ะ L L M หมดแล้ว
เอา L ใส่ก็ได้ใส่เองเลยครับ
คือหมูน้ำหน้าหมูฝากมา
เหลือบอเท่าใดแล้วครับเสื้อ
ผมมาใส่ L แล้วหมูฝากมา
นี่ก็ใส่เด็กน้อยวะ
เล็กสุดดีป่ะ
เหลือบอเท่าใดแล้วเสื้อโอ้ขายดีครับ สถานที่มื้อนี้ก็เป็นลานปูน ก็ โอเคอยู่ครับน่าจะได้หลายพันอยู่ นะครับพี่น้อง เบียร์กันจักหน่อย เฮ้ย นะฮักหลาย
เดี๋ยวนะครับคุณ BRO เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ ผมไม่ได้ขายเครื่องรางของขลังนะครับ แต่ในงานนี้นะครับเป็นงานการกุศลนะครับฟังดีๆนะครับ เป็นงานการกุศลนะครับช่วยผู้พิการทางสมองที่อำเภอศรีขอนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับท่านกำนันแกะนะครับจัดงานนะครับผมงานนี้เป็นงานการกุศลนะครับ
นะฮักบอพี่น้องลูกสาว
ช่วยเหลือผู้พิการทางสมองที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ 500 ท่านแรกนะครับมาในงานมีสร้อยข้อมือนะครับแจกนะครับ500ท่านแรกแจกนะครับผมสร้อยข้อมือหลวงปู่เสือนะครับผม
มีสร้อยข้อมือหลวงปู่เสือด้วยนะครับ ฟังจากแอดมิน
แจก
อธิบายนะครับพี่น้องข้อมูลรายละเอียด
ขายบัตรหน้างานชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อันนี้เข้าใจด้วยนะครับเข้าใจตรงกันนะครับผม
อ๋อกำนันแกะสทจันทร์ มาหอดแล้ว เสียนนท์ไปแล้ว
ให้ได้สับนะครับ
สทจันทร์ก็มานะครับ
เราเล่าหนูบอกบอกบอกว่ามวนหนูก็เลยบอก
กัน
คันบอกเล่าปุ๊บมันบ่มวนเลยหนูก็เลยว่าค่ะ
ค่ะ
น่าจะหนาว
เห็นคลิปไหม อะไรนะ แรงงานต่างด้าวเล่นขึ้นรถวะ
ผมงงครับ โอ้โหเลยครับผม
มันเย้ความหักสองเฮายินดีน้ำโน
เอามาทางในไทยนี่
กับเขาครับผม
เนี่ยครับผมบอกเลยครับไม่มีศักยภาพเลยครับ
แล้ว
ไม่ได้สับจับไปกระเดียเนี่ยครับ
28 เมษายนนี้ที่ อ้อมใหญ่ปาร์คกับคอนเสิร์ตเต็มวงยิ่งใหญ่
เดี๋ยวจักหน่อยเขายังไทยเดี๋ยวจักหน่อยเขายังไทย
ไปอยู่ในหลุมแล้วกันนะครับผม
เออ
งานนี้ไม่ได้แค่สนุกแต่คุณ
นะครับความตะหักตะแพงของลูกสาว
โฆษณานี่ก็ประกาศต่อ
ต่อคิวครับ
เชิญเลยครับเชิญเลย
ผู้ป่วย
แล้วก็
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ตามเนี่ยนะครับ
ผู้ใดถ่ายก็ถ่ายก่อน
ผมได้ไปขอข้อมูล
ขอถ่ายหน่อยครับขอถ่ายหน่อย
ท่านกำนันแกะ
อ่า
ผู้จัดโดยตรง
อ้วน
เนี่ยพี่มอนก็จัดไปนะครับ
เดี๋ยวผมเนี่ยนะครับอันเนี้ยท่านคุณพ่อกำนันแกะกำลังจัดการ
เส้นเสือพร้อมเรียบร้อยนะครับ
ป้ายนะครับผม เก็บ แล้วครับเดี๋ยวถ้ากางแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมครับ เพราะว่างานนี้เป็นงานการกุศลนะครับ เป็น
พี่มอนก็ทำหน้าที่
นะครับผม
ตากล้องนะครับตากล้องมือฉมัง
ใกล้จะหมดแล้วค่ะ
<laughs> ใกล้จะหมดแล้ว <laughs> เลยซุบซิบอย่างน้อลูกสาว ซุบซิบซุบซิบขอเลข อีหลาบ่บอกเด้อถ้าฟังเอา
แล้วพ่อโจมาอยู่แล้วค่ะมื้อนี้เดี๋ยวเราจะบอกเลข อีหลีพ่อโจแล้วบอกอีหลี
เดี๋ยวพ่อโจบอกทั้งเวที
แม่นพ่อโจแล้วประกาศใส่ไมค์เลย
นี่ครับ ซักหลาย เสื้อก็ยังขายเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเสื้อก็ได้
อันนี้เราซัก
เทิงมวลเทิงมันนะครับFC กับ นี่แหละครับ ความหักความแพงนะครับคุณนุ่นเสือแล้วก็ มือไม่ว่างพี่หมอนพี่หมอนครับพี่หมอน ตากล้องมือฉมังนะครับพี่น้องจัดให้นะครับ นี่แหละครับความหักความแพง เศร้า ลงลม
28 เมษายนนี้ที่ มันไม่ถูกต้อง
ครับผม นี่แหละครับโอ้ปังปังครับเสือเหลือเพราะเท่าไหร่แล้วครับเสือผู้ใดอยากได้ก็เฝ้ามาเด้อ
งานนี้ไม่ได้แค่สนุกแต่
นะครับ
คุณยังได้ร่วมทำบุญ
ตะหักตะแพงของลูกสาว
ครั้งนี้จะถูกนำไปช่วยเหลือเด็กพิการทางสมองผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยอัมพาตและผู้ยากไร้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มาเติมเต็มชีวิต
ครับผมสำหรับที่นี่ฝากไว้สำหรับนี้เด้อครับพี่น้องพบกันคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่น้องขอบคุณครับ
ปากและหลุดโลกรับประกันคุณภาพมาก่อนรับก่อน